สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านการเขียนบัญชีคำพื้นฐานชั้นป .หนึ่ง ต่ออีก สิบห้า คำ เราอยู่ในหมวดของพอพานค่ะวันนี้เรามาเริ่มคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง พาย พออายอพาย คำที่สอง พี่ พออีพีไม้เอกพี่ คำที่สาม พื้น พออือนอพื้นไม้โทพื้น คำที่สี่ พุง พออุงอพุง คำที่ห้า พูด พออูดอพูด คำที่หก เพราะ พอรออเพราะ คำนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะ เพราะอันนี้ก็เช่น เพราะว่าแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่เจ็ดก็อ่านว่าเพาะเหมือนกันค่ะ พออเพาะ แต่เพาะนี้คือเพาะปลูกแบบนี้ค่ะ การปลูกต้นไม้นะคะ ที่เรียกว่าเพาะปลูก เราจะใช้พออเพาะนะคะ คำที่แปดค่ะ เพื่อ พอเอือเพื่อไม้เอกเพื่อ คำที่เก้า เพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน คำที่สิบ แพ้ พอแอแพ้ไม้โทแพ้ คำที่สิบเอ็ด แพะ พอแอะแพะ คำที่สิบสอง ฟัง ฟออะงอฟัง คำที่สิบสาม ฟัน ฟออะนอฟัน คำที่สิบสี่ ฟ้า ฟออาฟาไม้โทฟ้า คำที่สิบห้า ฟืน ฟออือนอฟืน เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ พาย คำที่สอง พี่ คำที่สาม พื้น คำที่สี่ พุง คำที่ห้า พูด คำที่หก เพราะ คำที่เจ็ด เพาะ คำที่แปด เพื่อ คำที่เก้า เพื่อน คำที่สิบ แพ้ คำที่สิบเอ็ด แพะ คำที่สิบสอง ฟัง คำที่สิบสาม ฟัน คำที่สิบสี่ ฟ้า และคำที่สิบห้า ฟืนค่ะ เด็กๆลองฝึกเขียนและฝึกอ่านดูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูว่าเรานั้นอ่านได้หรือว่าอ่านไม่ได้ เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกๆคนค่ะ